นิกกี้ครับ
ไวมากเลย
แล้วบวก
หัวหลุดจะไม่โดนเลย แต่ว่าสบายใจได้เพราะแค่พินเดียว
อ่ะคุณลองเหวี่ยงจนกว่าจะชนเพื่อให้พริมดู
เพื่อพิมพ์ผมสู้ตายนะอันนี้
ซึ่งคุณจะบ้าบอใส่หมวก
ใส่หัวกลับหลัง
กลับหลังทำไมวะ นี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย
เอวเอวเอียง
ไปเรื่อยไปไป เอาเพื่อพิมพ์มา เอาสิเอาเอาสิเอาเพื่อพิมพ์มามาสิมา
ไปเรื่อยไปเรื่อยถ้าไม่เหนื่อยก็ไปเรื่อย
เอาให้ล้มเพื่อนเอาให้ล้มเพื่อนพิมพ์กูสู้ตาย
เอาให้ล้มเอาให้ล้ม เอาให้ล้ม
เป็นไง
สักที
เพื่อนต้องพิมพ์สู้ตาย
เอออ่ะ ดังนั้นนะครับสีน้ำเงินก่อนเลยหนึ่งคะแนนความหวังของทีมสีแดงอยู่ที่น้องพริมคนเดียว ถ้าน้องพริมทำล้มได้ทั้งสามก่อนที่เขาจะทำล้มแม้แต่พินเดียวคือเสมอเท่านั้น
พันหนึ่งคูณเราสี่
พร้อมไหมครับแต่ถ้าน้องแพรทำล้มเพียงแค่หนึ่ง
ชนะเลย
เลยนะ
เย้
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อะไรมือพ่อมือมือ
เขาช่วยนะนี่เขาช่วยนะ
ช่วยมันจะดึง
มันไม่ดี
เขาปล่อยแล้วมันดึงเลยนะเนี่ยเขาช่วย
พี่เป็นพิธีกรได้ไงเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เฮ้ยพิมพ์ไป พิมพ์ไป
อันนี้ได้สามพินสีแดงนะครับสะสมไปสามพิน แต่ว่าก่อนที่จะโกยหมดสามพินทางนี้ได้สองพินเหมือนกันรับเพิ่มไปอีกสองพิน ดังนั้นรับไปก่อนเลยหนึ่งดาวคือทีมสีน้ำเงิน